สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสกุชชี่ล็อตใหม่ที่เพิ่งเข้ามากันนะคะ ใครสนใจสั่งซื้อสินค้านะคะ สามารถแอด ID Line นี้ได้เลยนะคะ ID Line farung_smilely2003 นะคะ หรือเข้าไปดูรูปสินค้านะคะ ได้ที่ IG fm_squishy_smile นะคะ กติกาในการสั่งซื้อนะคะ รับจอง 2 วันไม่สั่งเล่นนะคะ ช่องทางการรับเงินนะคะ รับโอนธนาคารแล้วก็รับโอนทางบุญเติมนะคะ แต่ว่าต้องเสียค่าธรรมเนียมเพิ่มนะคะ แล้วก็รับปณ. EMS ค่ะ ไม่รับวอลเล็ตนะคะ แล้วก็ไม่รับเติมค่ะ ค่าส่งนะคะ ลงทะเบียน 30 EMS 50 ค่ะ ค่ะ ราคาแรกนะคะ ก็จะเป็นราคาชิ้นละ 15 บาทนะคะ ก็จะมีเป็นอันปังแมนนะคะ อันนี้ก็เนื้อนุ่มๆนะคะ น่ารักมากๆค่ะ แล้วก็จะมีเป็นมินิบันนะคะ อันนี้มีหลายสีหลายหน้านะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นหน้าตาแบลด้วยนะคะ แล้วก็มีเป็นโดนัทคิตตี้ค่ะ มีเป็นแยมโรด้วยนะคะ นี่นะ แล้วก็เป็นอุ้งเท้าแมวค่ะ เนื้อนุ่ม slow ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแพนเค้กนะคะ แบบไม่โดนกัดนะคะ แล้วก็มีเป็นแบบโดนกัดด้วยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ นี่นะ อันนี้ราคาชิ้นละ 15 บาทค่ะ 15 บาทต่อมานะคะ ก็จะมีเป็นปังแผ่นแบบแนวตั้งแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นหน้าตลกค่ะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นแบบแนวนอนแบบนี้นะคะ มีหลายหน้านะคะ มีเป็นแพนด้า มีเป็นหน้าตลกนะคะ แล้วก็จะมีเป็นมิกาจูค่ะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นแบบแนวนอนซอสราดนะคะ อันนี้ก็จะนิ่มๆนะคะ น่ารักค่ะ อันนี้จะเป็นราคาชิ้นละ 15 บาทค่ะ 15 บาทต่อมานะคะ ก็จะมีเป็นไอติมสนูปปี้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ มีหลายสีนะ แล้วก็จะเป็นสีชมพูนะคะ เป็นสีเหลืองนะ แล้วก็จะมีเป็นสีเขียวด้วยนะคะ สีน้ำตาลอ่อนก็มีนะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นแซนด์วิชนะคะ อันนี้ก็มีหลายสีเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ มีเป็นสีเขียว สีน้ำตาล สีชมพู แล้วก็สีเหลืองอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นมินิปังปอนนะคะ อันนี้น่ารักมากๆค่ะ มีเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็จะเป็นสีน้ำตาล สีชมพูประมาณนี้นะคะ เนื้อก็นุ่มๆนะคะ สโลว์บ้างนะคะ บางชิ้นเนาะ อาจจะสโลว์นิดๆอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นราคาชิ้นละ 15 บาทค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นราคาชิ้นละ 25 บาทนะคะ ก็จะมีเป็นโดนัทหัวใจนะคะ เนื้อนิ่มๆนะคะ มี2สีนะ มีเป็นสีช็อกโกแลตกับสีเหลืองนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นครัวซองอยู่ในแพ็กเกจนะคะ น่ารักมากๆนะคะ เหมือนจริงนะ แล้วก็จะมีเป็นไอศครีมแบบ soft cream นะคะ อยู่ในแพ็กเกจเหมือนกันค่ะ เนื้อนุ่ม slow นะคะ แล้วก็จะมีเป็นเห็ดนะคะ อันนี้น่ารักนะ นี่นะคะ นุ่ม slow มากๆค่ะ แล้วก็จะมีเป็นนี่เลยค่ะ เป็นไข่มิกกี้เมาส์นะคะ อยู่ในแพ็กเกจค่ะ เนื้อก็นุ่ม slow นิดๆนะคะ แล้วก็จะมีเป็นโดนัทนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์กลางนะคะ นุ่ม slow นะ มี2สีค่ะ อันนี้จะเป็นสีชมพูนะ ค่ะ ชิ้นละ 25 บาทนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นราคาชิ้นละ 30 บาทนะคะ ก็จะมีเป็นแอปเปิลนะคะ เป็นสีแดงนะ เนื้อนุ่ม slow ค่ะ งานเนียนมากๆนะคะ นี่นะ แล้วก็จะเป็นคัพเค้กสีชมพูนะคะ อันนี้แนะนำนะคะ สวยแล้วก็ slow มากๆค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็น headband กระต่ายนะคะ มีเป็นสีเหลืองแล้วก็สีชมพูค่ะ นี่นะ แล้วก็มีเป็นอมยิ้มนะคะ อันนี้เป็นหน้าตาหวานค่ะ เนื้อนุ่ม slow นะคะ สวยนะคะ อยู่ในแพ็กเกจนะ น่ารักนะคะ นี่นะ มี2ชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นคิตตี้นะคะ อันนี้เป็นหัวคิตตี้นะ มีเป็นหมวกสีเหลืองด้วยนะคะ อันนี้ก็แนะนำนะ น่ารักมากๆค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นโดนัทนะคะ เป็นโดนัทช็อกโกแลตโดนกัดนะ เนื้อนุ่ม slow นะคะ อันนี้เหมือนของจริงมากๆค่ะ แนะนำเหมือนกันนะ อันนี้จะเป็นราคาชิ้นละ 30 บาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นราคาชิ้นละ 35 บาทนะคะ ก็จะมีเป็นเต้าหู้นะคะ เนื้อนุ่ม slow ทุกชิ้นนะคะ นี่นะ มีหลายสีนะคะ มีทั้งหมด4สีเลยนะคะ มีเป็นสีเขียวนะ นี่นะคะ แล้วก็เป็นสีส้มนะคะ เนื้อนุ่ม slow เหมือนกันนะ สีชมพูนะคะ แล้วก็สีเหลืองค่ะ สีเหลืองนี่จะ slow ที่สุดนะคะ แล้วก็จะมีไอศครีมนะคะ อันนี้เป็นแบบไม้นะ อันนี้ก็สวยมากๆค่ะ อยู่ในแพ็กเกจนะ เนื้อนุ่ม slow ค่ะ slow นิดๆนะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นถั่วนะคะ แบบเป็นเม็ดถั่วแบบนี้นะ อันนี้ก็เนื้อนุ่ม slow นิดๆนะคะ นี่นะ อันนี้จะเป็นราคาชิ้นละ 35 บาทค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นราคาชิ้นละ 60 บาทนะคะ ก็จะมีเป็นปังแผ่นนะคะ หน้าตาแบ๊วนะ แบบโดนกัดนะคะ เนื้อนุ่ม slow นะคะ อันนี้สวยนะคะ น่ารักด้วยนะ แล้วก็จะมีเป็นปังปอนนะคะ อันนี้เป็นปังปอนปอมปอมปุลินนะคะ เนื้อนุ่ม slow นะคะ สีข้างๆสวยมากๆนะคะ นี่นะ แนะนำเลยนะคะ ชิ้นใหญ่นะ แล้วก็จะมีเป็นครีมพับนะคะ สีชมพูแบบซอสราดนะคะ เนื้อนุ่ม slow ชิ้นใหญ่เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็แนะนำนะคะ อันนี้จะเป็นราคาชิ้นละ 60 บาทค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นราคาชิ้นละ 80 บาทนะคะ ก็จะเป็นขวดนมนะคะ มีแท็กของ Goody Good นะ อันนี้เนื้อเนียนมากนะคะ เหมือนของแท้นะ นี่นะคะ เหมือนของแท้มากๆนะ เนื้อนุ่มสโลนะคะ งานแบบงานดีนะคะ งานเนื้อดีมากนะ นี่นะคะ แล้วก็จะเป็นถังนมสีเขียวนะคะ อันนี้ก็เนื้อดีเหมือนของแท้มากๆค่ะ กลิ่นหอมทั้ง2ชิ้นเลยนะคะ อันนี้จะเป็นราคาชิ้นละ 80 บาทค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นราคาชิ้นละ 120 บาทนะคะ ก็จะมีเป็นปลาวาฬมิลลี่นะคะ ของไม่แท้นะ เนื้อนุ่มสโลนะคะ เป็นสีชมพูนะ อันนี้แนะนำเลยนะคะ เพราะว่าน่ารักกลิ่นหอมแล้วก็สวยงานละเอียดนะคะ ก็จะมีเป็นแพ็กเกจของ Goody Good ไปด้วยนะคะ มีแท็กมี ball chain นะ อันนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ อันนี้ก็น่ารักเหมือนกันค่ะ แนะนำนะ มีแท็กมี ball chain แล้วก็มีแพ็กเกจเหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแก้วกาแฟนะคะ คล้ายๆของ Lucio นะ เป็นของก๊อปนะคะ แท็กก็จะเป็นของ Goody Good ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นราคาชิ้นละ 120 บาทนะคะ ค่ะสำหรับล็อตนี้นะคะ สินค้าที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ใครสนใจสั่งซื้อสินค้านะคะ ก็สามารถแอด ID Line ตามชื่อคลิปได้เลยค่ะ